ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับ mynaliga Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวนาฬิกา Limited Edition นะครับ รุ่นหนึ่งนะครับที่ไม่ได้วางจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ก็มีรหัสรุ่นชื่อว่า เอส บี ดี วาย ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับ ตามนี้เลย เป็น Limited Edition หนึ่งพัน เรือนเท่านั้น แล้ววางจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่นที่เดียวนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยจะไม่มีขายนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Seiko นะครับ ตัว body ของ Street Series นะครับ คือเขาใช้ body Street Series มาทำ collab กับ Neighborhood ก็คือเสื้อผ้าแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ ที่โด่งดังมากๆในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ออกแบบดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยงาม ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังจำได้เนี่ย คือตัว Street Series เนี่ยมันก็จะออกแนวแบบซาฟารีหน่อยนะครับ สายสีเบจ สีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่อันเนี้ยเขาออกแนวมาแบบ ผมว่าสไตล์แบบแนว biker หน่อยๆนะครับ แบบออกแนวเรโทรนิดๆ คือดูจาก marker นะครับ สีก็ค่อนข้างสวยแนววินเทจนะครับ กับขอบ bezel นะครับ คือทุกอย่างมันลงตัวกันหมด พร้อมกับมีโลโก้สีแดงๆ เขียนคำว่า Neighborhood อยู่นะครับ ที่ตรง หกนาฬิกานะครับ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาอัตโนมัตินะครับ ใช้เครื่องว่า ซี อาร์ สามสิบห้า สามารถสำรองพลังงานได้ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถกันน้ำได้ถึง สองร้อย เมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเพิ่งออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เองนะครับ ตัวเรือนเนี่ยก็เป็น stainless steel นะครับ แล้วก็ขอบหมุนได้นะครับ ตามหลักการนาฬิกาดำน้ำทั่วไปนะครับ สวยงาม ขอบมันก็จะเหมือนแบบทรงสไตล์ทูน่าอะไรเงี้ย ใครที่ชอบทรงทูน่าเนี่ยผมว่าเรือนนี้ขึ้นข้อมากๆเลย เพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มันแบบสำหรับคนข้อเล็กเนี่ยผมว่าใส่เหมาะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดดูทูน่าเนี่ยมันจะใหญ่ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อให้ดู เห็นไหมครับ ข้อผมเนี่ย หกจุดห้า นิ้วนะครับ ก็สวยงามจริงๆทุกมุมเลย ผมชอบมากเลยตัวเนี้ย ชอบจริงๆนะครับ นี่ ด้านข้างเห็นไหมครับ มันจะเหมือนแบบเป็นเกาะที่มาปกป้องเคสอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ด้านข้างเป็นเกราะที่มาปกป้องเคสอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็จะเขียนว่า Neighborhood Tokyo นะครับ แล้วก็ Limited Edition หนึ่งพัน เรือน เรือนนี้ก็เป็นเรือนที่ สองหกหก เห็นไหมครับ ใช้เครื่อง ซี อาร์ สามสิบห้า นาฬิกาอัตโนมัตินะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเรือนนี้เนี่ยกว้าง ไดมิเตอร์มันเท่าไหร่นะครับ ประมาณ สี่สิบสาม มิล นะครับ แล้วก็ หนาเนี่ย สิบสาม มิล นะครับ ความหนา สิบสาม มิล แล้วก็เคสตัวกว้างเนี่ย เคสตัวเรือนเนี่ย สี่สิบสาม ส่วนหัวสายเนี่ย วัดก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ มิล เดี๋ยววัดข้างในดีกว่า ยี่สิบ มิล นะครับ หัวสายเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ มิล ซึ่ง ไม่ใหญ่นะครับ สำหรับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยไม่ใหญ่ แล้วก็น่าเก็บสะสมมากๆ ตอนนี้ราคาเมืองนอกเนี่ยก็ค่อนข้างวิ่งเลยแหละ นะครับ เมืองนอกวิ่งแบบ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันวิ่งอะตอนเนี้ย นะครับ ถ้าเกิดใครแบบ อยากจะเอาเงินไว้ ลงทุนอะไรอย่างเงี้ยก็ แนะนำก็เก็บเป็นนาฬิกาก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องศึกษาเองนะครับ เพราะว่ามี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนี่ย ไลน์เข้ามาสอบถามผมเนี่ยว่าจะเก็บตัวไหนดีอะไรเงี้ย ตัวไหนจะราคาขึ้น อันนี้ผมต้องบอกเลยว่า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวไหนจะราคาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับวิธีการวิเคราะห์ของ แต่ละบุคคลนะครับ ว่าคิดว่าตัวนี้จะขึ้นไหม คิดว่าตัวนั้นจะขึ้นไหม บางเรือนของผมเนี่ยก็มันก็ไม่ขึ้น ก็ต้องทำใจก็ต้องตัดขาดทุนไปอะไรเงี้ย แต่บางเรือนเวลามันขึ้นเนี่ยมันก็โอ้โหมันก็ขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ การลงทุนก็มีความเสี่ยงนะครับ ก็ลองลอง ลองลองศึกษากันดูนะครับ แล้วก็กระจกตัวนี้เป็นกระจก Hardlex นะครับ ไม่ใช่กระจก เอ่อ ไม่ใช่กระจก sapphire นะครับ เป็นกระจกเคลือบแข็ง เดี๋ยวผมจะให้ดู ว่าพรายน้ำเขาเนี่ยดีแค่ไหนนะครับ จุดเด่นของ Seiko เลย นี่ เป็นไงครับพรายน้ำ พรายน้ำก็สวยมากๆนะครับ ผมว่าสวยเลยแหละ สวยเลย นี่ขนาดแบบว่าข้างนอกยังมีแบบแสงแดดออกหน่อยๆนะครับ ผมก็ว่ายังเห็นพรายน้ำชัดเลย แล้วก็ตรง marker ตรงหัวตรงนี้ก็ยังมีพรายน้ำอยู่เหมือนกัน นะครับ แนวแบบ biker มากๆเรือนนี้สวยงามนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือว่า อยากจะซื้อนาฬิกาเรือนนี้ก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ